ซัดเข้าไปเลย ไอ้มึก ว้าว ว้าว <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าเอเดรนบีฮีมอสกันเลยบีฮีมอสตัวนี้นะครับผมมาเป็นตัว Limited Edition ครับ ตอนนี้อยู่แค่เลเวล 10 MK1 เท่านั้นเองอ๋อแต่ว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ 242,990ว้าเกือบ 250,000 เฮ้ยเวล 10 ขาวเองนะ แต่ว่า speed ครับผมอยู่ที่ 43 ไมล์ต่อชั่วโมงนะแต่ว่ายังดีครับผมมันมีพลขับมาช่วย พลขับครับผม อังเดรเป็นชาวรัสเซียนะ นี่แหละครับผมเวลาเคลื่อนที่เวลาใช้ 2 ปืนครับผมบีฮิมอสจะเร็วขึ้น 22%แต่ว่าถ้าเกิดตั้งป้อม 4 ปืนเนี่ย มันจะเพิ่มแต้มต้านทานให้ 55 ครับผมมาโอเค ส่วน skill ต่างๆก็มีแค่นี้เองเอ้ยเพิ่งจะอัพมาเล่นครับผม มาลองกันดูกันนี่ ส่วนปืนที่ใช้นะครับผมจะใช้ซามูต้า4กระบอกเลยปืนกลนำวิถีใหม่ครับผม แอบอยู่ก็โดนโดยซามูต้าผมจะ MK3 3 กระบอกแล้วก็ MK2 เลเวล2 1 กระบอกนะครับผม นี่เลเวล2จะอยู่ที่ 1,885 ครับผม ส่วน MK3 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,833 ก็ต่างกัน 400 ได้ก็น่าจะพอเล่นได้นะ ส่วนโมดูลนะครับผมก็จะใช้ Last Stand Nuclear Missile แล้วก็ Balance Unit ครับผม เพิ่มเลือดด้วยเพิ่ม damage ด้วยอู้สุดยอด Balance ตัวยิน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าเจ้าบีฮีมอสตัวเนี้ยมันจะเล่นมันสักขนาดไหนครับผม ว้าวบีฮีมอสลงดีกว่า โอ้โห นะนี่เดี๋ยวเราตั้งป้อมตรงนี้เลยปึ๊บ อ้าว นี่ตัวนี้อ้าวหายตัวอีก เน่โอ้ยิงเข้าไปใต้สะพาน ว้า เรียบร้อยไอ้ไหนนู่นมาไหมอ้าวหายตัวครับผมนี่ เศษโจร <laughs> มาบ้านสวยแล้วเอาละครับสวยแล้วครับมาแล้ว โว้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  ติดล้าไปก่อน มาไม่ยอมลงเว้ยเฮ้ย โอเค สวยแล้วจ้า เสร็จไปเรียบร้อย triple kill ไป triple kill ไป <laughs> โอเคมา ไปครับผมเรามาลุยกันต่อลุยเฮ้ยตัวนี้นะ อะไรไม่รู้ปึ๊บตั้งป้อมแล้ว นี่ลาวนาเหรอ โอเคครับผมลาวนา ไม่รอดนะครับไม่รอดนะครับ อัจฉริยะโอเคเน่เรามา ตั้งป้อมแถวๆนี้ดีกว่า โอ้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 ฮู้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  เนี่ยตัวอะไร Revenant Revenant ว้าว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 เฮ้ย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  มีตาทิพย์มีตาทิพย์ อุ้ยเสร็จกันเสร็จกันเสร็จเลยเสร็จเลยช่วยด้วยโอ้ย หายตัวอีกแล้ว เนี่ยผมมันก็จะมีต้านทานเล็กน้อยแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ยอมไปเว้ยเฮ้ยเรียบร้อยไปครับผมคิวไป โอ้โหหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนจะตายแล้วจะตายแล้ว แต่ว่าดีนะปืนสี่ปืนยังอยู่ครับ โอ้โหดูดิมีใครมีหมอไหมอะ <laughs> เลือดโซกแล้วเนี่ย <laughs> เลือดท่วม มาโอ้โหนี่ขนาดเพิ่มความเร็วแล้วเนี่ย 20% แล้วเนี่ย เว้ยเสร็จกันโถยฝั่งนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราไปลุยเสาน้ำดีกว่า ว้าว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  ฟ้าบฟ้าบปืนแดงอีกน้ำแข็งติดอีกโอ้โห โหดร้ายว่ะ มาครับผมตั้งป้อมดีกว่า โอ้ว้าวฟ้าบเอ้ยไม่ใช่มังกรมังกรลงจะลง เดี๋ยวก่อนขยับก่อนครับผมเฮ้ยมาถึงนี่แล้วตายแล้วตายแล้ว เพิ่มต้านทานนิดนึง มาสี่กระบอกเรียบร้อย เฮ้ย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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดมอนมาแล้วมันมาแล้วเว้ยแต่ก็ไม่รอดนะครับ โอเคครับผมเอานี้ก่อน มา ปึ๊บปึ๊บ ว้า มา ตั้งป้อมตั้งป้อมรอ โอ้ แอมเต็มแล้วว่ะ อ๋อยังอีกสองจึง เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การละไม่ได้การละโอเค พี่ธนูเขาแบบเฮ้ยเขาโหดว่ะ เขาบุกหนักมากเลยนะเสาร์นี้นะ โว้ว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  เสร็จกัน ตั้งป้อมแล้วครับ ว้าว อ้าวเฮ้ยมาได้ไง มาเนียนมากเลยนะ นั่นไงแล้วมันก็แบบ ล็อกไม่ได้ไงโหมันอยู่ใกล้เกินไปจนไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้นะ เดี๋ยวก่อนนะหูเชล โอเคอุ้ยหลบก่อนหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยนะเดี๋ยวเชลมันระเบิด อู้ตั้งป้อมแล้วจ้า ปืนเขาให้มา โอ้โหกระเด็นมีกระเด็นด้วย เรียบร้อยไปเมนเดอร์ไม่เหลือไม่เหลือ <laughs> เอ้ยแต่ว่าปืนเราแตกหมดแล้วอะ เฮ้ยเลือดเราจะหมดแล้วแต่ปืนยังไม่แตกนะ โอเค เอาตัวไหนที่มันแจ่มๆดีวะ ไอ้นี่ตัวอะไร อ๋อไอ้หมึกเหรอ ปึ๊บปึ๊บตั้งป้อมแล้วครับ ซัดเข้าไปเลยไอ้หมึก ว้าว ว้าว <laughs> โอ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ อุ้ยอุ้ยโอโรจิตาทิพย์ก่อนเลยจ้า โหเสร็จกัน ฮิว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 โอ้ยเรียบร้อย เรามาป้องกันเสาบ้าน บีฮิมอสอยู่นี่แล้ว ปึ๊บปึ๊บตั้งปืนกลยิงเอ้า เฮ้ยโถเอ้ยโถเอ้ย เอามา เฮ้ยตัวอะไรเนาะ มาครับผมตั้งปืนกลซีกระบอกจัดไป ว้าว โอเค นะ เฮ้ยแนนมาอยู่นี่แล้ว สวยแล้วครับ นั่นไง เรียบร้อย <laughs> มีหมอมาช่วย โอเคเราขยับก่อนเราขยับก่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยยันแม่ยันแม่ยันแม่รีบรีบรีบอ้าว เอาไม่ใช่หมอนี่หว่าแมงป่องโถ เราก็ทำไมเลือดเราไม่ขึ้น <laughs> นั่นไง โอ้โหโอโรจิมา โอโรจิมา เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับขอฮิวด้วยตัวเองก็ได้ เน่เน่เน่เกิดมาก็โดนเลยเกิดมาก็โดนเลย <laughs> โอ้เฮ้ยเสาบ้านเรา นะสองปืนก็พอแล้วครับเพียงพอแล้วโว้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 ฟ้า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  มารอก่อนนะจ๊ะ รอก่อนนะจ๊ะ เนี่ยระยะมันตรงกันไงเนี่ยเนี่ยโอ้โห godlike กันไปไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว เอ้ยเรียบร้อยก็โอ้ย Beyond Godlike Beyond Godlike นะ โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยมันเว้ยเฮ้ย ก่อนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ปึ๊บเข้าไปครับฟ้าบินสวยแล้ว ต้องรีบหลบแล้วหลบแล้วหลบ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 เลยหลบเลย แน่ๆมีตัวอะไรอยู่กลางหนามเนี่ย โอโรจิโอโรจิ แล้วก่อนเดี๋ยวก่อนเศษไปติดล้าไปก่อน ติดล้าไปก่อนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมังกร เสร็จกัน เดี๋ยวก่อนนั่งป้อมเอาฟ้าตัวนี้ก่อน เสร็จกันเลย โว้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 โอ้ยอยู่ข้างหลังโอ้ยเพลินเลยนะเพลินเลยนะน่าเฮ้ยบีฮีมอสมันเล่นดีไปเฮ้ย <laughs> แต่อาจจะยังไม่คล่องนะ โอเคครับผมพอก้อมแกล้มก้อมแกล้ม <laughs> กลับมาลงจอดกันแล้วนะผมเฮ้ยผมว่ามันโอเคนะแต่ว่าผมอาจจะยังเล่นไม่ถนัดครับผมเวลา ตั้งป้อมอะไรอย่างงี้ผมก็ลืมนึกว่าจะแบบเฮ้ยเหมือนเอเลบัสอะไรอย่างงี้พยายามจะกดถอยหลังอะไรอย่างงี้มันไม่ได้ไง ผมก็ต้องอาจจะต้องฝึกการเล่นอีกหน่อยหนึ่งกับเจ้าบีฮีมอสตัวนี้ครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันคือหุ่นที่ยิงแรงที่สุดในเกมแล้ว หุ่นเล็กนะไม่ใช่ไททันนะหุ่นเล็กที่ยิงแรงที่สุดในเกมเพราะว่ามันมี4ปืนใหญ่เลยครับผมดูดิ4ปืนใหญ่อะ มันไม่มีหุ่นตัวไหนที่ปืนใหญ่เยอะขนาดนี้อย่างไอเอเลบัสก็เต็มที่ก็3ใช่ไหม ส่วนไอ้บูสตัวเนี้ยมันก็สลับปืนครับผมยิงได้ทีละ2แต่นี่ยิงได้4ปืนพร้อมกัน แล้วในอัปเดตหน้าครับผมเห็นได้ข่าวว่ามันจะ buff เจ้าบีฮีมอสตัวนี้ครับผมเวลาใช้4ปืนเนี่ยจะเดินได้แต่อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าตั้งป้อมอยู่เฉยๆ นั่นแหละครับเพื่อนๆ สุดยอดไปเลยเอาจริงๆมันเล่นสนุกมากนะแต่ถ้าเกิดเดินได้นี่มันก็จะโหดมากๆเลยครับผมก็เลยอัพมันขึ้นมาจากเวล1เลยนะตอนนี้ขึ้นมา10ขาวแล้วผมเพื่อที่จะต้อนรับรออัปเดตรอมันได้ buff โอเค ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย บีฮีมอส